สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ลัคนามีน คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณนะคะ บวกด้วยเลขเด่นเลขมงคลของคุณ ในเดือนธันวาคม 2564 ชาวมีนเกิดตั้งแต่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ มีนอ่านทางเป็นโหราศาสตร์ไทยเรา แล้วก็ถ้าหน้าไพ่ที่ขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเดือนธันวาเสมอไป มันอาจจะโดดไปได้ถึง 3-4 เดือน และที่แน่นอนคือไพ่นี้เป็นไพ่รวมนะคะ องค์รวม ไม่ได้เจาะจงของใครเป็นพิเศษ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไพ่นี้เป็น vice versa อ่านสลับกันได้เช่นกัน มาดูกันนะคะ 9 เหรียญไพ่ใบแรกของคุณเลย 9 เหรียญนะคะ เป็นบ่งบอกที่ตอนนี้ชาวราศีมีน นะคะกำลัง มั่นคงทางด้านเงินทอง มีเงินเข้ามาจากการที่ 5 เหรียญเมื่อก่อนอาจจะเงินตึงมือ เงินขาดเงินที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยยากลำบาก รู้สึกหมุนเงินไม่ได้ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้มันจะดีขึ้นนะเรื่องการเงิน แล้วคุณจะอยู่ในหมวดที่ว่าสวยๆรวยๆหล่อๆกลับมารักตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ไพ่พวกนี้ขึ้นมา ถ้าเป็นคนโสดคุณจะมีคนมาให้เลือกมากมาย เยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันเป็นแค่เงานะคะ เข้าๆออกๆ แต่ว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจก็ได้ หรือคุณมีพลังใจ มีแรงบันดาลใจที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรต่างๆ มากมายก็ได้นะ The World นะคะบอกธาตุก่อนนะ คุณอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุน1ดาบนะคะ1เหรียญธาตุดินกันย์พฤษภมังกรในถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก นะคะ ตุลลัคนาตุลสิงห์ลัคนาสิงห์2ถ้วยนะคะ Judgment ถ้าไพ่2ใบนี้ติดกันมีนอยากบอกว่าชาวมีนนะคะ อธิษฐานหรือขอพรสิ่งใดหรือคุณติดสินบนอะไร ก็ได้นะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยปฏิบัติธรรมเคยไหว้พระ ตอนนี้ครูบาอาจารย์นะคะ ท่าน มาบอกแล้วนะคะ ว่าให้คุณอาจจะปฏิบัติธรรม มินว่าทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์ที่ท่านปกปักรักษาเนาะ ไพ่พวกนี้นะคะ หรือการอธิษฐานขอพรสิ่งใดนะคะ คือการหลุดพ้นจากวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่มันต้องจบไปในช่วงบางช่วงนะคะ The World คือดาวเสาร์อะไรที่มันไม่ใช่ มันจะโดน retire ไปจากชีวิตเรา แต่ถ้าอะไรที่มันใช่ มันก็ต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ ถูกไหม ดาวเสาร์มันเป็นดาวแห่งการเหน็ดเหนื่อยลงลาก แต่ว่าสิ่งที่ดีคือเมื่อมันมั่นคงมันใช่แล้ว มันจะอยู่กับเราไปนานๆ บางคน move on เป็นวงกลมนะคะ ในความคิดถึงแต่สิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ แต่บางคน เนี่ยค่ะ มันยังดิ่ง มันยังลึกอยู่เลยนะคะ คุณยังเหมือนหมดกำลังใจ หมดแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง ที่ผ่านมาคุณเหมือนท้อแท้นะคะ เหนื่อยหน่ายความรัก เรามีความรักก็เหมือนไม่มี รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างอยู่ที่เราตามใครสักคนที่เขาไม่หยุดอยู่กับเรา นะคะ ไพ่เวรกรรมมีจริงเนาะ ใครทำแบบไหน ไม่ใช่ว่าให้ไปแช่งนะคะ มันเป็นเรื่องปกติของสัจธรรม ใครทำดีหรือไม่ดีมันก็จะย้อนสอนมาหาเราเป็นวงกลม เป็น move on เป็นวงกลมทั้งนั้นแหละค่ะ ถูกไหม ในอนาคตคุณจะได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่าง หรือถ้าอะไรที่มันไม่ใช่คุณจะตัดจบ คุณจะบอกว่าเอาแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วแต่ ถ้าใช่ก็คือใช่ถ้าไม่ใช่คุณก็จะปล่อยไปแต่ไพ่ตกตำแหน่งอนาคตคนโสดคุณจะได้พบรัก บางคนอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะแต่ว่าในอนาคตคุณก็จะ มีคนที่รู้สึกว่าใช่รู้สึกถูกชะตา และนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมามีใครที่จะกลับมาง้อมาขอคืนดีมาขอโอกาสจากคุณนะเขาอาจมีช่วงห่วงหนึ่งที่เรามีวิบากกรรมต่อกันพลัดพรากจากกันห่างกัน มีคนที่มาแทรกในความสัมพันธ์แต่เขาอาจจะรับรู้ตื่นรู้ หรือชาวมีนลัคนามีนนี่ละเกิดมาเหมือน ชาวมีนลัคนามีนมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเนาะนะคะ คุณจะมีครูบาอาจารย์คุณจะรู้ธรรมะนะคะเข้าปฏิบัติธรรมอย่างมากมาย ตอนนี้ท่านบอกว่าคุณเกิดมาเพื่อบางอย่างเพื่อเราได้เรียนรู้สัจธรรมไม่ต้องถามว่าทำไมเราถึงทุกข์ใจเหนื่อยใจเพราะถ้าไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะท่านเลยมีทุกข์มากๆคุณอาจจะเข้าถึงธรรมะได้มากกว่าปล่อยวางและปลงเสียสละผู้อื่นได้มากกว่าบางคนคุณก็เหนื่อยเพื่อผู้อื่นอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวมีดูอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่ทุกอย่างมันจะดีได้นะคะ ทุกอย่าง มันจะสำเร็จนะคะด้วยบุญกุศลที่เราทำนี่แหละเราต้องมีฐานบุญเราต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบส่วนการเงินมันก็จะดีขึ้นนะคะคุณมีโชคด้วยนะไพ่ขึ้นมา1เหรียญ The World นะคะ มีโชคนะคะ มีโอกาสทางการเงินที่ผ่านมาอาจจะติดขัด5เหรียญเนาะมีปัญหาแต่ในอนาคตมันจะดีขึ้น อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างชาวมีนลัคนามีน อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวมังกรลัคนามังกรความรักนี้ มันเป็นเดวิลนะคะมันเป็นพันธนาการที่คุณอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของหรือคนที่เขาเจ้าชู้นะคะหรือไม่ก็ คนรักของเราแฟนของเรานี่แหละไปดึงคนอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นพันธนาการรักมากกว่า2คนขึ้นไปนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ10ถ้วยนะคะเมื่อก่อนคุณเคยมีความสุขนะความสมหวังแต่แล้วเมื่อดาวราหูเข้ามานาจรในบาป ดาวบาปนพเคราะห์อะไรต่างๆที่ขึ้นมา มินอยากบอกว่า คุณเมื่อมีดาวราหูเข้ามาบางคนเขาจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษแต่ถ้าสำหรับคนโสดนะคะมีเสน่ห์มันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เป็นปัญหาแต่ถ้าคุณมีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วคบกับใครเป็นแฟนแล้วถ้ามีเสน่ห์แล้วขาดสติใช่ไหมคะคุณก็จะหลงไปเรื่อยกับคนที่มาชอบมาพะเนาพะนอมาอะไรหลายๆอย่างจะทำให้ครอบครัวเราพังอย่าลืมนะคะคู่ทุกข์คู่ยากคนที่เราลำบากกันมาเป็นครอบเป็นครัวนี่คือความรักที่มั่นคงความรักหาง่ายแต่คนที่รักเราจริงๆมันหายากนะคะเดี๋ยวมินดูอดีตที่ผ่านมา Judgment นะคะ Judgment อดีตที่ผ่านมามันเหมือนช่างเป็นเวรเป็นกรรมอะไรบางอย่างที่เป็นคู่เวรคู่กรรมที่มันตัดกันไม่ขาดมันเป็นพันธนาการแห่งจิตใจก็ได้เนาะแต่แล้วนะคะตรงนี้คุณจะหลุดพ้นบางอย่างคุณจะปล่อยได้ปลงได้วางได้หรือคนรักของคุณเขาจะเริ่มตื่นรู้เขาจะมีสติมันเหมือนคนที่ตาสว่างนะคะ แล้วทำไมบางคนถามแล้วเมื่อก่อนเราทำดีทุกอย่างทำไมไม่ตาสว่าง เพราะว่าด้วยหนึ่งนะคะ วิบากกรรมทำให้เราและเขามีคนมาแทรก เราอาจจะเคยผิดศีลข้อกาเมมานะคะ ชาตินี้ไม่เคยทำแต่ชาติปางก่อน แต่ว่าถ้าจะไปสืบไปเราคงรู้แล้วไม่เกิดประโยชน์ แต่ณปัจจุบันเราทำให้ดีที่สุด ปล่อยวางได้มากที่สุดมันจะดี ทีนี้นะคะ เมื่อเราคิดว่าเราไม่อยากได้แล้ว เราเพราะไม่คาดหวังและไม่ตื้อไม่ง้อเราพอแล้ว ตรงนั้นกรรมมันสำเร็จผลแล้วไงคะ แล้วทีนี้คนรักของเราหรือบางคนเขาจะตาสว่าง เขาจะเห็นคุณเห็นค่าเรา แต่ว่าในเวลาที่สายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ มาดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง The Hermit The Hermit ชาวกันลัคนากันย์ความรักคือความเงียบ ความนิ่ง มินแนะนำให้คุณไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ราหูคือเงา เราต้องไปเติมน้ำมันตะเกียงเป็นพุทธบูชา ให้เรามีสติปัญญาเป็นแสงสว่างหรือต้องปฏิบัตินะคะ คุณอาจจะห่างหายหรือเงียบไปเพราะสิ่งที่คุณเป็นคุณอาจจะมีเรื่องวุ่นวายฟุ้งนะคะ เจ็ดถ้วยนี่คือความฟุ้งก็ได้นะคะ ฟุ้งไปคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ลองดูนะปฏิบัติธรรมนะคะ พันบอกเนาะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมา6ดาบ ความรักนี้คุณอยากที่จะให้ครอบครัวเราไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะ หรือเราพยายามพายเรือเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยเล่าเฝ้าแต่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอีกคนไม่เคยพยายามเพื่อเรา เราอยากให้ครอบครัวเราไปหรือคนรักที่เรารักไปถึงฝั่งฝันแต่มันไม่ถึงฝั่ง คุณเลยรู้สึกว่า move on จากตรงนี้กว่า หรือเงียบหรือนิ่งในความสัมพันธ์ดีกว่า ไพ่พวกนี้เนาะ The Empress นะคะ Temperance ชาวธนูลัคนาธนู บางครั้งความรักเราอาจจะอยู่ไกลกัน หรือถ้าอยู่ใกล้แปลว่าใจมันห่าง มันเป็นการปรับการจูนการ balance กลับไปกลับมาหลายรอบนะคะ ในความรักความสัมพันธ์หรือบางคนอยู่ใกล้แปลว่าใจห่าง เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญคือคุณอาจจะลงทุนลงแรงหัวใจอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ หรือรักกันมานาน แต่แล้วคุณก็ยังคิดทบทวนว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความรักความสัมพันธ์เนาะ คุณอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้นะคะ คนที่เขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะ คุณกลายเป็นคนที่เงียบที่นิ่งในความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ หรือไพ่นี้คือไพ่สมาธิ ไพ่แห่งการปฏิบัติ ตอนนี้คุณอาจจะฟุ้งไปเรื่อยนะคะ ลองหันหน้าเข้าหาธรรมะดูบ้างนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านก็มาตามแล้วด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือเราเคยสัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ติดสินบนอะไรไว้ ขอพรสิ่งใดไว้นะคะ มินขอดูด้วยว่าคนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีมีนลัคนามีนบ้างนะคะ ควีนถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติ คนแดนไกล คนต่างอายุต่างศาสนา The Sun นะคะ เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่มีความเติมเต็ม มีชื่อเสียงเป็นดาวโดดเด่นอะไรบางอย่าง นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเขาก็อยากมีความสุขนะที่ผ่านมาอาจจะแบกความรู้สึกอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าเขาก็ยังถือคุณไว้อยู่ในมือนะคะ อาจจะเป็นเรื่องไกลกันความรักความสัมพันธ์ทำให้เรารู้สึกว่าเรามันเหนื่อยนะคะ มันหนัก บางคนทำงานยุ่งเยอะแยะมากมาย หรือความคิดถ้าใครอยู่ไกลกันมีคนที่จะอยากเดินทางมาเจอนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา สองไม้เท้าเป็น มีคนรอข่าวจากคนไกลคนเก่า คนไกล คนที่จากไป คนที่ห่างไป หรือบางคนมี2ช้อยให้เลือกนะคะ เลือกอยู่หรือไปก็ได้ 6ไม้เท้าเขาอยากกลับมาเพื่อเอาชนะใจคุณนะคะ บางคนคบกันมานานแล้ว Temperance ชาวธนูลัคนาธนู ความรักนี้มันเหมือนเขาได้ตื่นรู้ เขามีสติมากขึ้นว่าครอบครัวหรือคนที่เขารักนี่แหละเป็นคนที่ใช่มากที่สุด ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ ควีนถือไม้เท้า ไนท์ถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน เขาจะกลับเข้ามาเหมือนความพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก แล้วกลับมาปรับมาเปลี่ยนในความสัมพันธ์ บางคนขัดแย้งกัน บางคนมีทิฐิ บางคนมีอีโก้นะคะ บางคนใช้แต่อารมณ์ นะคะ ช่วงที่ผ่านมาบางคนอาจจะทำแต่งานยุ่งมากมาย ไม่ว่าจะอยู่ไกลกันหรือห่างไกลกัน มันไม่ใช่ประเด็นหรอกค่ะ ถ้าเรา เป็นคู่กันแล้ว ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดๆนะคะ หรือมีคนมาแทรกเมื่อวิบากกรรมผ่านพ้นไปแล้ว ก็จะได้ย้อนกลับมา มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรู้ถึงผลการกระทำ คุณจะมีสติมากขึ้น คุณจะไม่เอาแล้วไอ้ คำพูดที่สวยหรูหวาน แต่ว่าการกระทำที่มันไม่ใช่มันตรงกันข้ามนะคะ เดี๋ยวมีนดูนิดนึงว่า ขอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง หนึ่งถ้วย The Sun Emperor นะคะ เด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร จัสติกมีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ บางคนมีทั้งคนเก่าก็มานะคะ คนใหม่ ก็เข้ามานะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ8ไม้เท้าคือการสื่อสาร10เหรียญ The World Temperance 10ไม้เท้า คุณมีความรับผิดชอบเยอะเนาะ ชาวราศีมีน คุณอาจจะเป็น เห็นไหมคะ 10ไม้เท้า คุณอาจจะอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ หรือมีลูกน้องบริวารเยอะ เป็น หัวหน้านะคะของครอบครัวเสาหลักครอบครัวก็ได้นะคะ10เหรียญกับ10ไม้เท้าขึ้น ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ The Temperance บางคนนะคะคนโสด มีนพูดถึงคนโสดก่อนนะคุณจะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายคุณจะได้ติดต่อประสานงานกับคนหมู่มากอาจจะเป็นทั้งทำงานคนรู้จักกันหรือคนในโลกออนไลน์หรือเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานก็ได้รู้จักนะคะเป็นความรักที่แตกต่างกันไม่ว่าจะด้านเชื้อชาติศาสนาอายุ ก็ได้นะคะไพ่พวกนี้เป็นเด็กถือเหรียญบางคนต่างกันมากเรื่องอายุคุณจะเจอคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเป็นดาวโดดเด่นนะคะขึ้นมาคนรู้จักในวงสังคมเยอะเยอะเป็นดาวมหาลัยเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังหรือคนมีตามเยอะๆนะคะ ไพ่พวกนี้จะเป็นคนรักที่เข้าใจมีอะไรที่เข้าใจกันแต่ความรักมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะแต่สำหรับบางคนแน่นอนละค่ะจะมีคนเก่าๆได้ย้อนกลับมาหาคุณ มีคนเก่าๆนะคะที่กลับมา มีการตัดสินใจเพื่อที่จะกลับมาเลือกกันและกัน กลับมามีความเท่าเทียมอะไรบางอย่างมาเป็นข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันมาปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์นะคะ1ถ้วยนะคะไพ่พวกนี้ The World เขาบอกว่าโลกทั้งใบนี้ยังเป็นคุณที่เข้าใจเขาได้ดีที่สุดยังเป็นครอบครัวเขาได้มากที่สุดเขายังถือคุณไว้อยู่ในมือนะคะความรักนี้เห็นไหม มันยังไปต่อกันได้เนาะ ไพ่พวกนี้แต่ค่อยปรับค่อยจูนนะคะเข้าใจกันมากขึ้นมีความ balance กันมากขึ้นแต่ว่ามันอาจจะมีงานเยอะหรือเราหนักเหนื่อยเรามีความผูกพันกันก็มีแต่ว่ามันจะไปได้ มีคนที่จะย้อนกลับมานะที่หมออ่านนะคะ โอเค ทีนี้ ขอดูเลขเด่นเลขมงคลนะคะของชาวมีนลัคนามีนบ้างเนาะ เลขเด่นเลขมงคลมีอะไรบ้าง ชาวมีนลัคนามีน นะคะ ชาวมีนมีเลขเล็กมีโชคนะคะเล็กๆน้อยๆเนาะ โอเคนะคะ ที่จากที่พลังงานหมอเห็นนะคะมี5มี0มี1มี4นะคะคุณชอบเลขอะไรก็เอาไป นะคะเลขเด็ดเลขมงคลของคุณเนาะมี5มี1มี0มี4นะคะโชคเล็กๆน้อยๆแล้วแต่บุญแต่วาสนาของใคร ของบุคคลด้วยเนาะหมอขออนุญาตเก็บขอไพ่แนะนำนะคะชาวมีนลัคนามีนไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง ไพ่จะแนะนำชาวมีนลัคนามีนยังไงบ้าง6ถ้วย7ถ้วย8ไม้เท้า The Sun The Temperance Justice คุณจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างนะคะ ความรักคุณจะมีความเท่าเทียม ในความรักความสัมพันธ์นี้ The Sun ถ้าเป็นคนโสดคุณจะได้เจอใครสักคนที่เขาประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้คุย แต่ว่าเป็นการคุยที่มีความสุขสุขใจนะคะ อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถ้าบางคนจะมีคนเก่าได้ย้อนกลับมาหาคุณนะ แต่มันดูที่ว่า Temperance เป็นการปรับการเปลี่ยน balance ของดวงชะตาคุณด้วยมันเป็นการจบบางอย่างเพื่อได้เริ่มต้นใหม่หรือจบวิบากกรรมอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าคุณรอใครเกิน 6 เดือน 1 ปีไปแล้ว อันเนี้ยหมอก็พูดแทนใครไม่ได้ว่า 2 ปี 3 ปี เพราะแล้วแต่บุคคลที่เขาจะไปได้ไหมแต่ keyword คือ ชีวิตเราต้อง move on ข้างหน้านะคะ คุณยังมีความสุขมีความสมหวังรออยู่ไม่ว่าตอนนี้ไพ่ขึ้นมานะคะ คุณมีความหวังที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างขึ้นมา ไพ่พวกนี้ขึ้นมาฐานบุญคือความดีคือการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ชาวมีนลัคนามีน ดูดวงส่วนตัวนะคะ วิดีโอใต้วิดีโอคลิปนี้มี ID Line มีค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ ดูดวงส่วนตัวถ้าคุณชอบอาจารย์ท่านใดนะคะจะถูกจริตกับอาจารย์ท่านใดนะคะ คุณก็ดูกับอาจารย์ท่านนั้นดวงมันจะเปิดนะคะ add ไลน์เข้ามานะคะ แล้วก็จะมีคนคอยตอบนะคะ ถ้าตอบช้ามินขออภัยด้วยนะ อาจจะมินอาจจะอยู่คนเดียวเป็นบางช่วง อาจจะดูดวงอยู่หรือทำคลิปอยู่นะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ